สวัสดีค่ะทุกคน ขอโทษที่หายไปนาน มามาหายหายอย่าเพิ่งบ่นกันนะ พอดีช่วงนี้มีสอบภาษาญี่ปุ่น เพิ่งเสร็จเนี่ย รีบมาตัดวิดีโอเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวที่ดีๆ รับรองว่าใครที่ชอบรถบ้าน ต้องอยากดูงานนี้แน่ๆเลยอะ ตามไปดูกันนะว่าเราจะพาไปที่ไหน
およそ300メートル先、左方向です。
เอาละ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว นี่เป็นงานแสดงโชว์รถบ้านที่ใหญ่ที่สุดในแถบจังหวัดคิวชูของญี่ปุ่น เป็นงาน Camping car Show ที่จังหวัดคุมาโมโตะ วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว คนก็เลยน้อยๆหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ อารมณ์เหมือนงานมอเตอร์โชว์ที่บ้านเราที่เมืองทองเลยเนาะ ตึกก็ใช่เลยเนี่ย ก่อนอื่นต้องไปซื้อตั๋วก่อน ตั๋วเขานี่เป็นเครื่องขายตั๋วอย่างนี้เลยจ้ะ ไม่ได้มีพนักงานมานั่งรับตั๋วเหมือนที่บ้านเราเนาะ ก่อนอื่นก็หยอดเงินเข้าไปก่อน อย่างนี้ ค่าเข้าคนละ800เยน ถ้าเป็นเด็กก็500เยน แล้วก็กดได้เลย อย่างกับตู้สั่งอาหารเลยทีเดียว เอาล่ะ เราก็ได้ตั๋วมาแล้วตอนนี้ แล้วไปไหนต่อ เราก็ต้องไปสแกนลงทะเบียนโควิดก่อนเข้างานด้วย นี่อย่างนี้ แล้วถึงจะเข้างานได้ คุมามอง พอถึงตอนเข้างาน ก็หย่อนตั๋วลงไปในตะกร้าอย่างนี้ ทำบ้าง กดแอลกอฮอล์ที่มือ เสร็จแล้วก็เดินผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิเข้าไปอย่างนี้ แตนแตน ตอนนี้เราก็มาถึงงานมอเตอร์โชว์ เอ้ย ไม่ใช่สิ นี่มันงาน Camping car Show แหม่ บรรยากาศเหมือนเมืองทองธานีเด๊ะเลย เรามาดูกันสิ ว่างาน Camping car Show ของญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงกันบ้าง ว่าแล้ว เราก็เริ่มไปดูที่รถ camping car ขนาดเล็กกันเลย ที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีรถเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นรถ camping car ได้ด้วย น่ารักจังเลยเนาะ แต่เราเคยลองซื้อมาแล้วอ่ะ มันนอนไม่ได้เลยอ่ะ มันเล็กมาก ถ้าไปคนเดียวก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเจาะหลังคาอย่างนี้ก็ยืนสบายหน่อย คันนี้มาสายแคมปิ้งเลย ผูกเต็นท์ไว้ข้างนอกได้ด้วยอ่ะ เก๋มาก ถามว่ารถคันเล็กๆอย่างเงี้ย ที่ญี่ปุ่นขายกันเท่าไหร่ นี่ไง 3,400,000 เยน ก็ประมาณ 1 ล้านกว่าบาทน่ะ ตอนนี้รถ camping car คันเล็กๆอย่างเงี้ย ที่ญี่ปุ่นเป็นที่นิยมกันมากนะ เพราะว่าประหยัด แล้วก็ไปเที่ยวได้ง่าย ไปคนเดียวก็ได้ด้วย เราไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่า ง่ายๆเลย simple simple พับที่นั่งเป็นที่นอน เอาหมอนวาง จบ นอนได้แล้ว สบายๆเลย นี่ด้านบนของเขามีทีวีได้ด้วยนะ โอ้โห เอาอะไรอีก คันนี้ราคาประหยัดลงไปอีก 2,600,000 เยน ก็ประมาณ 800,000 กว่าบาท นี่มาดูคันนี้กัน รถสีเหลืองเล็กๆ น่ารักจังเลยอ่ะ ไหน 4,600,000 ก็เกือบ 1,500,000 แพงเหมือนกันเนาะ มันแพงตรงไหนเนี่ย มันแพงตรงที่มีโซล่าเซลล์นี่ไง แผงเบ้อเริ่มเลย ก็ไว้ประหยัดไฟได้ ด้านในนี่หรูหราน่านั่งอยู่นะ มีเคาน์เตอร์อ่างล้างมือ มีโต๊ะเล็กๆ ทีวี โซฟาก็ปรับให้เป็นที่นอนได้ ไปเที่ยวแบบลุยเดี่ยว หรือไปกับแฟนก็อบอุ่นดีอยู่นะ คันต่อไปนี่เห็นหลังคามาแต่ไกลเลย เหมาะกับการแคมปิ้งมากๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องฝนจะตกแดดจะออก เที่ยวกันได้สบายๆ มีอุปกรณ์ครบครัน ปิดผ้าม่านด้านหน้า นอนได้ไม่ต้องเกรงใจใครทางด้านหลังก็ทำโต๊ะยื่นออกมาอีก ไว้จิบกาแฟตอนเช้าสวยๆ โอ้ นั่นมีฝักบัวด้วยนะ สะดวกสบายมาก เตาปิ้งย่าง เครื่องทำกาแฟ ที่เก็บไวน์ยังมีเลย ครบครันการแคมปิ้งจริงๆ คันต่อไปนี่เท่มากเลยอะ คันเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว ดูล้อสิ เหมาะกับการลุยป่ามากๆ แค่เอาเบาะที่นั่งลงอย่างนี้แล้วก็เอาที่นอนวาง ง่ายๆเลย ติดทีวีไว้ด้านหลัง มีที่เก็บของด้านบน แค่นี้ก็นอนสบายแล้วเวลานอนเราก็เอาของวางไว้บนเบาะที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ของก็จะไม่เกะกะเวลาเรานอน ส่วนของจุกจิก ก็มีชั้นด้านข้างไว้ใส่ แล้วก็ม่านก็ทำเป็นที่ใส่ของได้อีกด้วย มาดูรถเล็กคันต่อไป คันนี้ก็น่ารักนะ แต่เสียดายเขาห้ามขึ้นด้านบนน่ะ ตกแต่งสไตล์คันทรีนิดๆ แบบไม้ๆ ดูคลาสสิกดีจังเลยเนาะมีรถมากมายหลายแบบให้ดูเยอะแยะไปหมดเลย เอาล่ะ คราวนี้เราไปต่อกันที่ camping car แบบรถตู้กันบ้าง มีไม่ใช่น้อยเหมือนกัน คันแรกนี่สีขาวสวยเลย มาดูด้านหลังก่อน ตรงนี้เขาทำไว้เป็นที่นอนของน้องหมา ใช้วัสดุที่ช่วยดับกลิ่น เราก็พาน้องหมาไปเที่ยวด้วยสบายๆเลย แถมมีพื้นที่ส่วนตัวด้วย ด้านในรถนี่หรูหรามากเลยอะ ที่นอนแบบนอนสองคนได้สบายๆเลยอะ มาดูด้านนี้ดีกว่า แต่งสวยเลยสีขาวล้วนๆ เป็นสไตล์ลายหินอ่อน สลับกับสีขาว โซฟาก็สีขาว ใครชอบแนวหรูหราดูสะอาดสะอาดก็เหมาะมากเลยนะอันเนี้ย คันต่อไปราคา 4,700,000 ก็ประมาณ 1,500,000 กว่าบาทไทยอะเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงมากสำหรับราคา camping car เป็นแบบเรียบง่าย มีโต๊ะใช้สอยอยู่ตรงกลาง ด้านหลังก็เอาไว้นอนอย่างเดียว หลังจากนี้เราก็ไปปรับแต่งเพิ่มเติม เอาให้เป็นสไตล์ของตัวเราเองก็ได้ มาดูคันต่อไปกัน คันนี้ออกแนวเท่ๆ ด้านหลังมีโซฟา มีโต๊ะตรงกลาง ถ้ากดโต๊ะลงก็ปรับเป็นที่นอนสบายๆได้เลย แถมยังมีตู้เย็น แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ เหมาะจะเป็นรถปาร์ตี้เคลื่อนที่ได้เลยนะเนี่ย มาต่อกันที่คันนี้ เราชอบมากเลย เป็นสไตล์คันทรีเท่ๆ เขาทำเป็นลิ้นชักใต้ที่นอนดึงออกมาให้เป็นโต๊ะ สำหรับแคมปิ้งได้ไม่อายใครเลย ดีไซน์ก็เก๋เท่มาก เป็นชั้นวางของใต้โต๊ะได้อีก โอ้โห ชอบดีไซน์เขามากเลยอะคันนี้ แถมใต้ที่นอนยังเป็นที่เก็บรองเท้าได้อีกด้วยเนาะ ไอเดียดีจริงๆ นี่มาดูคันนี้ เราชอบตรงไหนรู้ไหม นี่ไง มีตู้ซ่อนใต้เคาน์เตอร์ด้วย ดึงออกมาเป็นที่วางเตาแก๊ส แล้วก็อ่างล้างมือได้อีก โอ้โห สามารถใช้พื้นที่ได้เยอะมากเลยอะ แถมยังเป็นที่นอน ดีไซน์ก็สวย เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็เป็นไม้ ดูเข้ากันมากๆเลย ที่นั่งก็ปรับสลับให้กลับมาด้านหลังได้ด้วยอะ ก๊อกน้ำแบบนี้ก็ดีเนาะ พับเก็บได้ด้วย แต่ว่าข้อเสียของรถคันนี้คืออะไรรู้ไหม
うん。
เนี่ย
そう、あ、
เราจะเอาขาวางไว้ตรงไหนล่ะเนี่ย นั่งลำบากนิดนึงอะเนาะ
そう、うん。
อย่างอื่นก็ดีหมดเลยอะ เสียอย่างเดียว มาดูด้านหลังกัน โอ้โห ที่เก็บของกว้างขวางมากเลยอะ ตรงนี้ก็เป็นที่นอนได้เลย
中綺麗な。
สบายสบาย แอร์ก็เป็นแอร์บ้านเลยทีเดียวแหละ มาดูคันต่อไปกัน เป็นรถตู้เจาะหลังคา มีเต็นท์เปิดข้างบนได้ ก็ไม่ร้อนแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยเนาะ ด้านหลังก็ยังมีเคาน์เตอร์ ตู้เย็น อ่างล้างมือ แล้วก็ไมโครเวฟด้วย ครบและสะดวกมากๆเลยอะ สามารถใส่เครื่องกรองอากาศได้อีกนะเนี่ย คราวนี้เราจะพาไปดูพวกรถบ้านรุ่นใหญ่กันบ้าง พวกรถรุ่นใหญ่พวกนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุก6ล้อกันทั้งนั้นเลย คันนี้เป็นรถนำเข้าของต่างประเทศ แต่เสียดายเขาไม่ให้ขึ้นไปดูอ่ะ ราคา 7,700,000 ก็ประมาณ 2,500,000 กว่าบาท ขึ้นไปดูไม่ได้ แต่ก็แอบส่องมาได้นิดนึงอ่ะ ข้างในสวยน่าดูเลยนะ พอรถขนาดใหญ่ขึ้น ก็มีชั้นที่เก็บของต่างๆมากมาย กว้างขวางแล้วก็ไม่อึดอัดเลยด้วย มาดูคันต่อไป ยิ่งใหญ่อลังการตั้งแต่ที่เก็บของเลยทีเดียว นี่มันบ้านชัดๆ นี่มันไม่ใช่รถหรอก โอ้โห อ่างล้างจานขนาดใหญ่ มีโซฟา มีที่นอน แถมตรงบังเบดก็สามารถนอนได้อีก สบายๆเลยแหละ รถไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ย เหมาะสำหรับพาครอบครัวพ่อแม่ลูกไปเที่ยววันหยุดได้สบาย ไม่อึดอัดเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องจองโรงแรมเช็คอินเช็คเอาท์ จะนอนเมื่อไหร่ก็นอนได้ ตรงเนี้ยพอดึงออกมา แล้วก็วางที่นอนได้อีก เรามาดูห้องนี้กัน โอ้โห ห้องน้ำอย่างดีเลยอะ ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำแล้ว รถบ้านของญี่ปุ่นเนี่ย เขาใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามาก ดูสิ เปิดไมค์เป็นตู้เก็บของได้อีกด้วยเนี่ย เล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะ ตรงนู้นตรงนี้เป็นที่เก็บของได้หมดเลยอะ พวกรถใหญ่เนี่ย นอกจากที่เก็บของภายในจะเยอะแล้ว ภายนอกก็ยังมีอีกนะ เนี่ย โอ้โห ขนของได้ตั้งเยอะ มาดูคันนี้กันบ้าง นี่ ทีวีจอเบ้อเริ่มเลยอะ มองตรงไหนก็เห็น นอนตรงเตียงนี้ยังนอนดูทีวีได้สบายเลยอะ ไหนมาดูห้องน้ำสิ โอ้โห ยังกับห้องน้ำบ้าน ไม่ได้คิดว่าอยู่บนรถเลยนะเนี่ย จะทำกับข้าวบนรถก็สะดวกสบาย อุปกรณ์มีครบครันเลย ทั้งอ่างล้างจาน เตาไฟฟ้า หิวเมื่อไหร่ก็กินได้เลยนะเนี่ย ที่ใส่ของเครื่องปรุงต่างๆ ดีไซน์สวยเชียว ที่เก็บของก็เยอะแยะไปหมด หันมาดูด้านนี้ ตู้เย็นขนาดใหญ่เลยอะ เหมือนอยู่บ้านเลยนะเนี่ย ไมโครเวฟก็ยังมีเลยจ้า มาต่อกันที่คันนี้ ราคา 9.3 ล้าน ก็ประมาณ 3 ล้านบาท ข้างในดูสวยสะอาดมากเลยอะ โต๊ะนี้ก็สามารถพับเก็บทำเป็นที่นอนได้อีกด้วยนะ ส่วนตรงนี้เป็นที่นอนด้านบน สามารถนอนกลิ้งได้สบายๆเลย ชั้นเก็บของอะไรก็สวย เตียงยังเป็นเตียง2ชั้นเลยอะ ส่วนครัวก็ดูสะอาดสะอ้าน ที่นอนกว้างขวางมากเลยนะเนี่ย ชั้นล่างก็ยังนอนได้อีก มีแอร์ขนาดใหญ่ แถมที่นอนด้านบนก็ยังมีหน้าต่างเปิดได้ด้วยนะ เวลานอนก็ไม่รู้สึกอึดอัดเลยแหละ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน วันนี้พาไปเที่ยวงาน Camping car ที่ญี่ปุ่น ได้ไอเดียเก๋ๆใหม่ๆกันเยอะแยะเลยใช่ไหม ตอนนี้เขาจะปิดงานแล้ว เราก็ขอตัวลากลับบ้านตรงนี้เลยแล้วกัน ตอนหน้าจะเป็นยังไง ไว้มาติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ